สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคำว่า Agile มาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากที่คุยไปนานแล้วนะฮะในพอดแคสต์ตอนเก่าๆ ในมุมของว่า เอช อาร์ เนี่ยนะฮะจะ Agile ได้อย่างไรนะครับ หลายคนมีข้อสอบถามแล้วก็ข้อสงสัยค่อนข้างเยอะ คือผมได้มีโอกาสไปคุยเกี่ยวกับ Agile เอช อาร์ เนี่ยกับหลายๆองค์กรเหมือนกันสำหรับองค์กรที่สนใจที่จะเอาแนวความคิดนี้มาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงระบบงานบริหารทรัพยากรบุคคลภายในองค์กรเนี่ยนะครับ หลายองค์กรบอกว่าไม่รู้จักนะฮะว่าเอ๊ะ Agile คืออะไรนะฮะ A G I L E Agile ที่แปลว่าคล่องแคล่วคล่องว่องไวอะไรพวกนี้นะฮะหลายองค์กรบอกไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยว่าจริงๆมันคืออะไรกันแน่ บางองค์กรก็บอกว่าเคยได้ยินแต่ว่าใช้กับกลุ่มที่เป็น Software Development ไม่ใช่หรือนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเคลียร์กันสักเล็กน้อย ถ้าท่าน search เข้าไปใน Google นะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวกับคำว่า Agile นะฮะ การทำงานแบบ Agile อย่างเงี้ยนะครับ คือเอาว่าการทำงานแบบ Agile เนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่าคือการทำงานให้เร็วขึ้น เพราะอะไร เพราะ Agile แปลว่าคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็ว จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ความรวดเร็วนะครับ คือคนละเรื่องเลย จริงๆคำว่า Agile เนี่ยมันคือการทำงานที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนนะฮะ ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาคล้ายๆแบบนั้นนะ ไม่ใช่ทำงานให้เร็วแต่ว่าทำเหมือนเดิมนะฮะ ทำรายงานให้เร็วขึ้นแปลว่า Agile ไม่ใช่นะครับ อันนั้นคนละทางนะฮะ การที่เรา apply เรื่องของ Agile ในการทำงานเนี่ย นั่นแปลว่าเหมือนคล้ายๆกับในอดีตนะฮะ เวลาเขาทำงานโครงการบางอย่างเนี่ย คือเนื่องจากในอดีตมันไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันช้านะ มันไม่เหมือนยุคนี้ที่หลายคนบอกว่านี่มันเปลี่ยนแบบ exponential เลยนะฮะ แต่ละปีนี่กระโดดเป็นเท่าตัวเท่าตัวไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วขึ้นเนี่ย มันส่งผลให้เกิดความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนเร็วเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราทำโครงการแบบเก่าก็คือออกแบบโครงการวางแผนโครงการแล้วก็ทำไปทีละขั้นทีละตอน เราดูแล step process ในการทำโครงการเป็นหลักเนี่ย ในยุคนี้หลายองค์กรเป็นนะครับ คือจบโครงการแล้ว Product ที่ทำใช้การไม่ได้อีกต่อไป เพราะอะไร เพราะมันล้าสมัยไปซะละ จบมาปุ๊บโครงการที่ใช้นะ โดยเฉพาะสมัยก่อนที่เป็นเรื่อง develop software เนี่ยนะฮะ ทำเสร็จจบปั๊บเรียบร้อย ซอฟต์แวร์ตัวที่ทำในโครงการนี้ล้าสมัยไปละ มันออกตัวใหม่มาเรียบร้อย แล้วเราก็ต้องมาทำตัวใหม่โดยที่โครงการที่ทำไว้ก็ไม่ได้ใช้ เป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าโครงการบริหารโครงการแบบ waterfall ก็คือเหมือนน้ำตกมาทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้นไหลลงมาเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง กลุ่ม Software Development นะครับเขาก็เลยไปประชุมกันนะอันนี้คือที่อเมริกานะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ประมาณนั้นนะฮะก็ไปประชุมกันเพื่อจะวางตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Agile การทำงานแบบคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยแหละครับทำยังไงให้การพัฒนาซอฟต์แวร์ให้มันทันต่อการเปลี่ยนแปลงให้มันทันต่อความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนเร็วมากๆมันก็เลยเกิดแนวทางการทำงานแบบนี้ขึ้นมาในช่วงนั้นโดยเฉพาะการพัฒนาซอฟต์แวร์ แต่พอในระยะหลังหลายหน่วยงานนะครับก็หยิบเอา Agile เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการทำงานของตนเองมากขึ้นโดยเฉพาะหน่วยงานที่ต้องไปปะทะกับความต้องการของลูกค้าโดยตรงนะเช่นการเรื่องของการให้บริการแล้วก็ลูกค้ามี feedback มามี complain มาเนี่ยให้ช่วยแก้ไขถ้าเป็นองค์กรสมัยดั้งเดิมเนี่ยเวลาจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ทำไงกันครับหลายองค์กรต้องไปตั้งคณะกรรมการนะฮะต้องมีคณะอนุกรรมการอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ต้องมีคณะทำงานเพื่อไปเก็บข้อมูลอีกซึ่งสุดท้ายแล้วกว่าจะแก้ได้เนี่ยมันใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับ ลูกค้าทนไม่ได้รอไม่ได้สุดท้ายเขาเปลี่ยนเจ้าไปใช้บริการที่อื่นจบเลย นะแล้วก็กลายเป็นบอกต่อกันอย่างรวดเร็วเพราะอะไรเพราะอิทธิพลของโซเชียลมีเดียในยุคนี้ถ้าเขาพิมพ์เข้าไปนิดนึงแล้วเขาแชร์กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนเขาก็มีเพื่อนของเขาอีกก็ไปแชร์กันต่อสุดท้ายแล้วการให้บริการของเรานี่แทบจะไม่มีชิ้นดีเลยนะฮะถูกทำลายอย่างเร็วมาก ดังนั้นแนวคิดแบบ Agile มันก็เลย ถูกดึงเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการกับความต้องการของลูกค้านะโดยโดยคิดว่าจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้นจากเดิมที่ต้องมานั่งตั้งคณะกรรมการก็ตัดตรงนั้นทิ้งไปได้ไหมไม่ต้องมีหลายชุดชุดเดียวนั่นแหละที่ทำงานได้เลยนะในการขออนุมัติก็ให้อำนาจกับกลุ่มคนกลุ่มนี้ไปเลยในการที่เขาจะต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็อนุมัติงานตัวเองนั่นแหละเพื่อสุดท้ายแล้วมั่นใจได้ว่าลูกค้า happy เนี่ยจบนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปเน้นเรื่องเอกสงเอกสารต่างๆนานาให้มันยุ่งยากเพราะบางครั้งนี่มันไปติดข้อจำกัดทางด้านว่าเออต้องทำเอกสารมาเสนอแล้วเสนอก็หลายชั้นเข้าไปอีกเพราะฉะนั้น Agile มันก็เลยต้องดีไซน์กันใหม่หมดนะครับมันไม่ใช่แค่เพียงกระบวนการทำงานนะครับ Organization Mindset นะฮะหลายองค์กรหลายตำราทีเดียวที่ย้ำนักย้ำหนาว่าคำว่า Agile เนี่ยมันเป็น mindset มันไม่ใช่ system นะมันคือต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคนทำงานตั้งแต่ต้นเลยว่าเราจะต้องเน้นอะไรบ้างนะหลักการง่ายๆว่าในทีม Agile ที่เขาไปคุยกันเพื่อจะ set up ตัววิธีคิดเนี่ยเขามีวิธีคิดอยู่สี่ตัวหลักๆนะครับที่เขาเรียกว่า Agile Manifesto เนี่ยนะฮะคือการที่จะทำงานแบบ Agile เนี่ยอันแรกเลยต้องเน้นไปที่ การทำงานที่เน้นไปที่ความต้องการของลูกค้าโดยมุ่งเน้นเรื่องของ individual ก็คือการติดต่อสื่อสารกันเป็นตัวบุคคลนะฮะมากกว่าเป็นเน้น process เป็นเน้นวิธีการทำงานเป็นเน้นวิธีการควบคุมอันนั้นก็บอกไม่มีประโยชน์เลยสุดท้ายมันก็คือคนนี่แหละที่จะต้องคุยกันมากกว่าพูดคุยกันไม่ใช่ต้องส่งหนังสือไปนู่นไปนี่เยอะแยะไปหมดอันนี้ต้องตัดให้มันกระชับนะฮะประเด็นที่สองก็คือเน้นไปที่ตัว product ที่กำลังจะทำให้ลูกค้า นะครับ ไม่ได้เป็นเน้นที่ตัวเอกสารขั้นตอนการทำงานเยอะแยะ เพราะเคยเห็นหลายที่นะครับ เวลาพัฒนาระบบงานอะไรบางอย่างเนี่ย เรามัวแต่ไปนั่งมุ่งเน้นเอกสารซะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจรับนะฮะ เอกสารในการที่จะต้องเอาเข้าคณะกรรมการตรวจรับงานต่างๆเยอะแยะไปหมด โดยที่ไม่ไปมุ่งเน้นไอ้ตัว product อะว่ามันสร้าง value added ให้กับลูกค้าเรามากน้อยสักแค่ไหน อันเนี้ยต้องปรับเป็นแบบนี้ Agile Way นะครับ ตัวที่สามก็คือต้องตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ในการทำงานทำไปสักพักหนึ่ง ถ้าลูกค้าบอกว่าขอเปลี่ยน คำว่า Agile ต้องเปลี่ยนนะครับ เราจะไม่มีการไปโต้เถียงว่า อ้าว ก็ที่ตกลงกันในสัญญาเนี่ย เราตกลงกันไว้แบบนั้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไม่ได้ ต้องทำตามนี้จนกระทั่งจบสัญญา จากนั้นค่อยไปทำสัญญาตัวใหม่ แบบนี้เราไม่ได้เรียกว่า Agile ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเป็น waterfall ปกติ ก็คือบริหารไปเรื่อยๆตามสัญญา ซึ่งคำว่า Agile เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละช่วงเวลาเลยนะทำไปทำมาโปรแกรมที่กำลังเขียนมีเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันทันที สามารถทำได้เลยทันที อันนี้เราเรียกว่า Agile จริงๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า บางคนนี่เรียกว่าต้อง beyond expectation ของลูกค้ากันเลยนะครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือเน้นไปที่ลูกค้าเป็นหลัก เราต้องเอาลูกค้าเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย ก็คือลูกค้าที่ complain เนี่ยบางครั้งถ้าเป็นลูกค้าภายนอกเนี่ยนะฮะ เราอาจจะต้องมีการตั้ง focus group มีการไปเก็บข้อมูลจริงๆจากลูกค้านะเราจะสังเกตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ iOS ต่างๆเนี่ยนะฮะของค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง iOS iPhone นะฮะหรือทางเป็น Google ก็ตามเนี่ยนะครับ เขาจะมีเวอร์ชันอัปเดตอัปเดตอยู่เรื่อยๆ สังเกตไหมฮะ นี่แหละครับ บางตัวก่อนจะอัปเดตเวอร์ชันใหม่ให้กับผู้ใช้ทั่วโลกก็จะมี beta ออกมา เพื่อให้ผู้ใช้งานที่กึ่งๆเป็น Developer ได้ลองเอาไปใช้ดูแล้วก็ feedback กลับไปอย่างเร็วๆ เนี่ยเราเรียกว่าเป็นแนวทางที่เอาลูกค้าเข้ามามีส่วนในการ develop ด้วย รับ feedback จากลูกค้าจะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วว่าเราบังคับให้ลูกค้าใช้แบบนี้แหละ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ต้องใช้ เพราะว่าไม่มีอย่างอื่นให้ใช้คุณก็ต้องใช้แล้วก็ทำใจกันไป ซึ่งวิธีการแบบนี้ใช้ในยุคนี้ไม่ได้ ดังนั้น Agile มันก็เลยเน้นการเปลี่ยนแปลงเร็ว เน้นความต้องการของลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ ระหว่างทำงานถ้ามีเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการ หรือบางครั้งคนทำงานเองอาจจะต้องเสนอเปลี่ยนก่อนที่ลูกค้าจะ raise ขึ้นมาด้วยซ้ำไป เคสพวกนี้มันทำให้เกิดการตอบสนองเกินกว่าที่ลูกค้าคาดหวัง คำถามถัดมาคือเราจะเอาแนวทางแบบนี้มาประยุกต์ใช้กับงาน เอช อาร์ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคลในองค์กรได้หรือไม่ ในมุมผมที่เป็นที่ปรึกษาทางด้าน เอช อาร์ มาเนี่ยนะครับผมมองว่าทำได้โดยตรงเลยด้วยซ้ำ เพราะถ้าเรามองลูกค้าของ เอช อาร์ ก็คือพนักงาน พนักงานก็มีความต้องการทางด้าน เอช อาร์ ค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้บริหารเนี่ยที่เราต้องอาศัยคนทำงาน เขาก็ต้องการคนเก่ง คนดีเข้ามาทำงาน เขาต้องการวิธีการพัฒนาพนักงานให้มันเร็ว ถูกต้องตรงตามสิ่งที่พนักงานแต่ละคนควรจะพัฒนา ถูกไหมครับ เขาต้องการระบบประเมินผลที่สร้างคุณค่ากับเวลาที่เขาต้องใช้ไปในการประเมินผลลูกน้อง ไม่ใช่เอากระดาษมาแล้วนั่งติ๊ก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 แล้วก็ส่งกลับ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์เลย ระบบประเมินผลนี่โละทิ้งไปได้ไหม ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ลูกค้าเขาบ่นกันมาตลอด นะฮะ ลูกค้าของ เอช อาร์ นะครับ บ่นอยู่ตลอด บางองค์กรนี่หนักหนาสาหัสมากมาย การที่เราเอา Agile มาใช้กับระบบ เอช อาร์ นั่นแปลว่าเราต้องสร้างทีม Agile ขึ้นมานี่แหละครับ แล้วเป็นทีมที่ทำงานเร็วนะฮะ เรียกว่าต้องเก็บรวบรวมความต้องการของลูกค้า โฟกัสกันก่อน ถ้า เอช อาร์ มีหลายระบบ เราก็เน้นไปทีละระบบจัด priority เลยนะฮะ ว่าระบบไหนที่เป็นระบบที่เป็น pain point ที่แรงที่สุดที่บรรดาพนักงานบรรดา manager ขององค์กรเราเนี่ยบ่นเยอะที่สุด แล้วต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วที่สุด เอาระบบนั้นขึ้นก่อน แล้วทีมงานจะไม่ใช่ทีม เอช อาร์ คนเดียวละ เพราะสมัยก่อนเนี่ยถ้างานนี้เป็นงาน เอช อาร์ เพราะฉะนั้น เอช อาร์ สร้างทีมขึ้นมาปรับปรุงระบบโดยที่ไม่มีไลน์เข้ามาช่วยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ Agile Agile จะต้องมีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆที่มีความจำเป็นต้องใช้คน บริหารคนเป็น เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้าตัวนี้ออกมานะไม่ใช่แค่ เอช อาร์ คนเดียว เอช อาร์ เป็นแม่งานใช่ แต่ทีมงานจะต้องเป็น developer ไปด้วยนะครับ โดยการให้ข้อมูล ลองดูว่าถ้าทำอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆ แล้วใช้งานจริงจะเป็นประโยชน์กับตัว Manager เองหรือไม่ ทำแบบนี้ครับ แล้วก็ทำด้วยความรวดเร็ว โดยแยกการทำงานเป็นส่วนๆไปนะทำให้เสร็จทีละส่วน โฟกัสกันไปเลย อย่างเช่น จะเปลี่ยนแปลงระบบบริหารผลงานใหม่ มีกี่เรื่องล่ะ หนึ่ง เรื่อง เค พี ไอ สอง เรื่อง Competency สาม เรื่องระบบการให้คะแนนสมมุตินะฮะ สมมติมี สาม ประเด็นเนี้ย ระบบ เค พี ไอ ก็ต้องทำให้เสร็จก่อนภายใน สอง สัปดาห์นะพอ เค พี ไอ เสร็จเคลียร์เรียบร้อยในทีม Agile เริ่ม implement ลองดูไหมกับ Pilot Project จากนั้นก็ sprint ที่สองอ่าเขาจะมีศัพท์ออกมาอีกแล้ว เป็น sprint นะฮะ เป็น Scrum อะไรแบบนี้ฮะ ถ้าสนใจลองไป search ในอินเทอร์เน็ตก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทีเดียว เราก็จะเป็นทีมทำงานที่โฟกัสนะฮะ มามารุมมาตุ้มกันทำงานเพื่อทำให้สำเร็จในแต่ละช่วงเวลา เพราะฉะนั้นคำว่า Agile มันก็เลยเป็นการช่วยกันทำงาน โดยอาศัยความต้องการของลูกค้า ซึ่งถ้าเป็น เอช อาร์ เราก็เอาลูกค้าของ เอช อาร์ นี่แหละมาช่วยทำ ผลสุดท้ายพอเราได้ระบบงานออกมา มันจะเป็นระบบงานที่เข้าไปช่วยให้ Line Manager นะครับ หรือว่าผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการคนได้อย่างมีคุณค่าจริงๆ ไม่ใช่แค่เพียงคนใช้ระบบแล้วก็มาบ่นกับเราว่ามันเสียเวลา เอช อาร์ ทำไมชอบสร้างงานขึ้นมาเยอะแยะไปหมด แต่การทำให้ เอช อาร์ มัน Agile เนี่ยแปลว่า เอช อาร์ กำลังเข้าไปแทรกซึมเพื่อทำให้ Line Manager ใช้ระบบ เอช อาร์ อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นประโยชน์ในการหาคนพัฒนาคนนะดูแลผลงานของคนของเขา เพื่อให้สุดท้ายแล้วเขามีคนที่พร้อมจะทำงานไปสู่เป้าหมายของธุรกิจนั่นเอง อันนี้คือแนวทางง่ายๆนะครับ ที่พยายามจะอธิบายให้ท่านที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับคำว่า Agile กับ Agile เอช อาร์ เนี่ยให้เห็นภาพตรงนี้มากขึ้น ส่วนถ้าท่านต้องการให้ผมลงลึกไปมากกว่านี้ลอง feedback มาก็ได้นะครับ เพื่อผมจะได้ลงในแง่ของ Agile เอช อาร์ ไปทีละประเด็นว่าเราจะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรนะครับ แต่ถ้าคิดว่าตรงนี้พอละโอเค ก็เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนประเด็นไปเรื่องอื่นเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี